สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนถักนี่ค่ะ พวงกุญแจ พวงกุญแจปลานะคะ เนี่ย พวงกุญแจนี้นะคะ แอดมินจะใช้เป็นพวกเศษไหมค่ะ เศษไหมที่แบบเราถักแล้วก็เหลือนิดเหลือหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะใช้ไหมไม่เยอะนะคะ แล้วก็เล่นสีเล่นสันได้เลย แล้วก็ถักง่ายค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ เนี่ยค่ะ อุปกรณ์ก็อย่างที่แอดมินบอกก็จะมีเป็นพวกเศษไหม ที่เราเหลือนะ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเหลือไว้แล้วเราก็ม้วนๆไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เข็มถักนะคะ ใช้เป็นเข็มเบอร์สามค่ะ มีเข็มเย็บนะคะ แล้วก็แอดมินจะใช้เป็นกระดุม กระดุมนะคะ ก็จะเอามาเย็บเป็นลูกตานะคะ ตัวนี้ไม่ต้องยัดใยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ มี พวงกุญแจนะคะ ของแอดมินจะใช้เป็นโซ่ไข่ปลาค่ะ แล้วก็มีไหมพรมขั้นแถวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันนะคะ เดี๋ยวเราถักตัวนี้ค่ะ ตัว ตัวชั้นของปลาเนี่ยนะคะ ที่จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้เป็นส่วนหางนี่จะคนละ pattern นะคะ เดี๋ยวเราจะถักตัวปลาก่อนนะคะ ด้วย pattern เดียวกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆเอาไหมพรมมาพันที่นิ้วให้เป็นวงกลม แล้วก็ถักเข้าไปในวงกลมนะคะ แถวแรกนะคะ เราจะถักด้วย หก เอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ เสร็จแล้วดึงไหมขึ้นค่ะ เราจะดึงงานเข้าหากันนะคะ จับตรงเส้นสั้นตอนที่เราเริ่มต้นนะคะ ลูดเลยค่ะ ลูดงานเข้าหากัน แล้วก็เพื่อนๆหาไหมพรมสีอื่นนะคะ เอามาขั้นแถว แถวที่สองค่ะ เราจะถักด้วย หก วี V ก็คือการถัก X ลงไปในช่องเดียวกันทั้งหมดสองครั้งนะคะ แทงไปที่ช่องแรกนะคะ ถัก X ที่หนึ่ง แทงไปที่ช่องเดิมถัก X ที่สอง อันนี้ก็คือเราได้ หนึ่ง V แล้วนะคะ ต่อไปถัก V ที่สองค่ะ หลักถัดไป V ที่สาม แล้วก็ V ที่สี่ V ที่ห้า แล้วก็ V ที่หกนะคะ จบแถวก็เอาไหมพรมขั้นแถวนะคะ พาดกลับมานะคะ แถวที่สามค่ะ เราจะถักด้วย x อย่างเดียว แถวนี้เราก็จะได้ทั้งหมด สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็สิบสองนะคะ ถ้างานมันงุ้มเข้าเพื่อนๆก็ดันให้ตรงส่วนที่มีลายอะค่ะ อยู่ด้านนอกนะคะ ต่อไปแถวที่สี่ค่ะ แถวที่สี่เราจะถักด้วย x v x นะคะ ก็จะได้ทั้งหมดสี่ชุดค่ะ x v แล้วก็ x ชุดที่หนึ่งนะคะ ต่อไป x v x ชุดที่สอง x v x ชุดที่สาม x v x ชุดที่สี่นะคะ เนี่ยค่ะ ต่อไปแถวที่ห้าค่ะ ถัก x อย่างเดียวจะได้ทั้งหมด สิบหก x เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถัก x นะคะ แถวนี้ x อย่างเดียวเลย แถวที่หกค่ะ แถวที่หกเราจะถักด้วย สาม เอ็กซ์ แล้วก็ V จะได้ทั้งหมดสี่ชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ V เหลืออีกสามชุดนะคะ เพื่อนๆถักต่อนะ สาม เอ็กซ์ V ต่อไปแถวสุดท้ายนะคะ แถวที่เจ็ดค่ะ ถัก x อย่างเดียว แถวนี้เราจะได้ทั้งหมด ยี่สิบ เอ็กซ์ นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ จบแถวปิดงานได้เลยค่ะ แทงเข็มไปช่องถัดไป ควักไหมขึ้นมาลอดห่วง แบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็ดึง ดึงไหมประมาณนี้ค่ะ ไม่ถึงคืบมือดีนะคะ แล้วก็ตัดไหม ดึงไหมที่คั่นออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเย็บซ่อนไหมส่วนนี้ค่ะ เพื่อนๆก็เอาเข็มเย็บมานะ แล้วก็ร้อยกับ ไหมที่เราตัดเมื่อกี้ค่ะ วิธีการซ่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำปมก่อนนะคะ แทงไปที่ช่องถัดไปเนี่ยค่ะ แล้วก็ขมวดปมหนึ่งปม พลิกงานกลับเข้าด้านในนะคะ เวลาซ่อนไหมอะค่ะ เพื่อนๆแทงไปตามลายที่เราถักอะค่ะ จะแทงขึ้นไปก็ได้นะคะ เนี่ย แทงขึ้นไป มันจะมีช่องช่องไหมตามลายที่เราถักไว้อะค่ะ เพื่อนก็แทงเอาไหมเราเข้าไปซ่อนไว้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือส่วนของตัวปลานะคะ เพื่อนๆก็ถักด้วยแพทเทิร์นเดียวกันกับที่แอดมินถักสีแดงเนี่ยนะคะ ถักมาให้ครบทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ สีสันนี่เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะคะ แล้วแต่เลยนะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเรียงทำตัวเขาอีกทีหนึ่งว่าเราจะเอาสีไหนขึ้นก่อนขึ้นหลังนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาถักชิ้นส่วนหางกันนะคะ ส่วนหางแอดมินจะใช้เป็นสีม่วงอ่อนนะคะ เริ่มต้นนะคะ ส่วนหางค่ะ พันไหมพรมให้เป็นวงกลมไปที่นิ้วเหมือนเดิมนะคะ แทงเข็มเข้าไปค่ะ ถักเข้าไปแถวแรกด้วย หกเอ็กซ์ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ เสร็จแล้วดึงไหมขึ้นค่ะ แล้วก็รูดงานเข้าหากัน เอาไหมพรมสีอื่นมาขั้นแถวนะคะ แถวที่สองเราจะถักด้วย X แล้วก็ V ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดสามชุด ทีนี้ไหมตอนที่เราดึง ตอนเริ่มต้นนะคะ เราก็จะพาดไว้ตรงกลางนะคะ เพื่อนๆเราจะถักไปซ่อนไปนะคะ เส้นนี้ค่ะ แถวนี้ X แล้วก็ V นะคะ สามชุด อ่า นี่ X V ชุดที่หนึ่ง ต่อไป X V ชุดที่สอง แล้วก็ X V ชุดที่สาม แถวที่สามถัก X อย่างเดียวค่ะ X อย่างเดียวก็จะได้ทั้งหมดแถวนี้จะได้ เก้าเอ็กซ์ นะคะ ไหมที่ตอนเริ่มต้นนะคะ ก็ถักซ่อนไปได้เรื่อยๆนะคะ แถวนี้ได้ เก้าเอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะคะ ต่อไปแถวที่สี่ค่ะ แถวที่สี่เราจะถักด้วย X V X ทั้งหมดสามชุดค่ะ X V X ชุดที่หนึ่ง X V X ชุดที่สอง X V X ชุดที่สามนะคะ ต่อไปแถวที่ห้าถัก X อย่างเดียวค่ะ ได้ทั้งหมด สิบสอง X แถวนี้ แถวที่หกนะคะ ถักด้วย สาม เอ็กซ์ วี ค่ะ ได้ทั้งหมด สาม ชุด หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ V เพื่อนๆถักต่ออีก สอง ชุดนะคะ แถวที่เจ็ดค่ะ ถัก X อย่างเดียว ได้ สิบห้า X ค่ะ ต่อไปแถวที่แปดค่ะ แถวที่แปดถัก สอง เอ็กซ์ วี แล้วก็ สอง X ได้สองชุดนะคะ สอง X ขอโทษค่ะ ได้สามชุด V แล้วก็ สอง X ชุดที่หนึ่งนะคะ ต่อด้วย สอง X V สอง X ชุดที่สอง ชุดสุดท้าย สอง X V แล้วก็ สอง X แถวที่เก้าค่ะ ถัก X อย่างเดียว แถวนี้เราจะได้ สิบแปด X ค่ะ แถวที่สิบนะคะ ถักด้วย ห้า เอ็กซ์ วี ค่ะ ได้ทั้งหมด สาม ชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ V เหลืออีกสองชุดนะคะ ต่อไปแถวสุดท้ายค่ะ ถักด้วย x อย่างเดียว แถวนี้เราจะได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด x ค่ะ พอจบแถวนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดึงไหมพรมที่ขั้นแถวออกได้เลยค่ะ แล้วก็ บีบให้เขา เนี่ยค่ะ พับให้เขาชิดกันแบบนี้นะคะ เราจะ ถักปิด เนี่ยค่ะ ตัวที่ที่เราถักเนี่ยนะคะ ให้เขาชิดกันด้วยการถัก C นะคะ C ก็คือการถักลอดห่วงอะค่ะ เพื่อนๆพอพับเสร็จนะคะ แทงเข็มไปที่ช่องถัดไปเนี่ยค่ะ ให้ไปทะลุอีกอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วก็ควักไหมมา แล้วก็ลอดห่วง ที่เรามีอยู่เมื่อกี้นะคะ แทงไปนะคะ ช่องถัดไปนะ ช่องถัดไป แทงให้ทะลุด้านหลังเลยค่ะ แล้วก็ลอดห่วง สองแล้วนะคะ อันนี้คือการถัก C นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จะได้ทั้งหมด สิบ C นะคะ พอครบ สิบ C เพื่อนๆก็ดึงไหมขึ้น ดึงไม่เยอะอะค่ะ ดึงสักประมาณคืบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเย็บซ่อน ซ่อนไหมส่วนนี้นะคะ เพื่อนๆก็เอาเข็มมานะ เข็มเย็บ นี่ค่ะ เราก็เกี่ยวเข็มไปช่องใกล้ๆเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ขมวดปมสักปมหนึ่ง แล้วก็แทง แทงเข็มเข้าไปซ่อนไหมด้านในเนี่ยค่ะ ด้านในงานเนี่ยนะคะ เราก็จะได้ส่วนหาง เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นส่วนครบแล้วนะคะ สีแบบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยว ก่อนที่จะเย็บ ประกอบอะค่ะ แอดมินจะเย็บส่วนกระดุมให้ติดกับสีด้านบนก่อนนะคะ เพื่อนๆก็เอา เอาเข็มแล้วก็ไหมมาร้อยนะคะ ไหมที่จะเย็บกระดุมอะค่ะ สีอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสค่ะ เนี่ยแอดมินก็จะใช้สีที่ที่แอดมินมีนะคะ เป็นเศษไหมเหมือนกัน แล้วเราก็เอา กระดุม มาเย็บนะคะ ห่างออกมาจากด้านบนสองประมาณสองหลักนะคะ นะคะ แทงเข็มเข้าไป ขมวดปมด้วยนะคะ แอดมินจะเย็บเป็นรูปกากบาทค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่เย็บจะติดติดกาวก็ได้นะคะ แอดมินว่าก็ไม่คงไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ เดี๋ยวพลิกเข้าด้านในนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วแอดมินก็จะปิดงาน แล้วก็ซ่อนไหมไปตามลายถักนิดนึง แต่มันเป็นคนละสีนะคะ ต้องตอนตอนแทงไปต้องระวังอย่าให้ไปโผล่ด้านหน้านะคะ ซ่อนแค่นี้พอ แล้วก็เย็บอีกหนึ่งข้างนะคะ กระดุมแอดมินก็ใช้คนละสีด้วยนะคะ คือ ก็ไม่ต้องใช้สีเดียวกันก็ได้นะคะ คือก็ใช้ตามที่เรามีอะค่ะ หรืออยากจะเป็นสีเดียวกันก็ได้อะอีกด้านหนึ่งก็เย็บเหมือนกัน ติดกันแล้วก็ปิดงานนะคะ ตัดใหม่ได้เลย แล้วก็จะได้มีตาสองฝั่งแล้วนะคะ ทีนี้เวลาเย็บประกอบอะค่ะ เพื่อนๆใช้สีไหนอยู่ด้านบนนะคะ ก็ให้เอาไหมสีนั้นนะคะ มาเป็นตัวเย็บนะคะ เพื่อนๆตัดไหมมาสักประมาณ สามคืบ หมายถึงคืบ คืบมือของเพื่อนๆเนี่ยนะคะ แล้วก็เอามาร้อยกับ เข็มนะคะ ขมวดปมด้วยค่ะ ขมวดปมสักปมหนึ่ง เราจะเริ่มเย็บจากส่วนหางนะคะ เพื่อนๆแทง แทงเข้าไปในหางเขาเนี่ยค่ะ แทงไปประมาณของแอดมินก็ได้ ให้ไปโผล่ตรงกลาง ตรงกลาง ตรงที่เราเริ่มงานนะคะ เริ่มถัก ให้ปมมันเข้าไปซ่อนอยู่ข้างใน ไม่ต้องดึงจนเขาทะลุออกมานะคะ แล้วก็เพื่อนๆล็อกงานไว้ ด้วยการขมวดปมหนึ่ง หนึ่งครั้ง นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปแทงกับชั้นที่สองที่เราจะเรียงเขาไว้อะนะคะ แทงเข้าไปตรงกลาง ทีนี้ส่วนของหางอะค่ะ เพื่อนๆอยากจะดึงให้เขาไปชิดเลยก็ได้ หรือไม่ชิดก็ได้นะคะ ตัวแรกเนี่ย ตัวแรกที่แอดมินถักเนี่ย แอดมินดึงไปชิดเลยค่ะ แต่ตัวนี้แอดมินว่าจะให้หางเขายาวออกมาหน่อย ออก ออกมาหน่อยนึง เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ดึงเขาไปขึ้นไปจนสุดแบบนี้นะคะ เราก็จะผ่อนเขาลงมานิดนึงเนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ เช่นเดียวกันค่ะ แถวนี้เราก็จะล็อกเขาไว้ด้วย ด้วยปม หนึ่งปม เนี่ยค่ะ มันก็จะล็อกกันไว้นะ เนี่ยเราก็จะได้หางละ อ่ะ ชั้นที่สาม เหมือนเดิมค่ะ แทงไปตรงกลาง อันนี้แอดมินก็จะไม่ดึงสุดเหมือนกันนะคะ ก็จะให้เขาแบบเลยขึ้นไปนิดนึง คือถ้าสุดเนี่ยค่ะ มันจะประมาณนี้ อันนี้แอดมินจะผ่อนเขาขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ล็อกชั้นนี้ด้วยการขมวดปมเหมือนเดิม ต่อไปชั้นต่อไปนะคะ คือที่จะสังเกตว่าแต่ละชิ้นงานเนี่ยทำไมมันไม่เท่ากัน เพราะว่าไหมมันคนละยี่ห้อนะคะ แต่มันเป็นสีพายเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ แต่แอดมินว่ามันก็เก๋ดีนะคะ ไม่ต้องเท่ากัน เนี่ยแล้วเราก็ล็อกชั้นนี้ด้วยปมเหมือนเดิมนะคะ เขาก็จะอยู่ติดกันแน่นเลยนะคะ ไม่ลื่นลงไปหากันนะคะ ต่อไปชั้นต่อไปชั้นสุดท้าย ชั้นสุดท้ายที่เป็นสีเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ แอดมินก็เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวชั้นสุดท้ายเนี่ยค่ะ ไหมพรมที่เหลือเนี่ย แอดมินจะทำเป็น เป็นห่วงคล้องพวงกุญแจด้วยนะคะ เพื่อนๆล็อกไว้แล้วนะ พอล็อกไว้แล้วเนี่ย เราจะทำห่วงพวงกุญแจนะคะ เอ่อ มองเห็นไหมเนาะสีแดง ถ้ามองไม่ชัดนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆเข้าไปดูวิธีการทำ เอ่อ ห่วงตัวหนอนนะคะ แอดมินทำคลิปไว้นะคะ น่าจะประมาณ หนึ่งหนึ่งแปด หรือ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะทำห่วงตัวหนอนนะคะ แทง แทงเข็มมา ให้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ให้มันเป็นห่วงนะ ห่วงแบบนี้ก่อน แบบนี้นะ แต่เดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาเข็มแทงเข้าไปค่ะ แล้วก็เอาไหมที่เหลือเนี่ยคล้องกับเข็ม แล้วก็ดึง คือมันจะ มันจะเป็นลายค่ะ เป็นลายในขณะที่ ที่เราคล้องไหมไปที่เข็มเนี่ยค่ะ แล้วเราก็คล้องจนมันเต็ม เต็มห่วงที่เราทำไว้เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เต็มแล้วมันก็จะได้เป็นห่วงแบบนี้นะคะ อันนี้ห่วงแอดมินจะใหญ่นิดนึงนะคะ พอดีจะดึงให้เพื่อนๆเห็นชัดๆ พอได้แล้วเราก็ปิดงานค่ะเพื่อนๆ แทงเข็มไปช่องที่อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวนะคะ แล้วก็ขมวดปมนะคะ อันนี้ก็แทง แทงไหมเข้าไปซ่อน แต่มินขอซ่อน ซ่อนไปด้านหน้านี่แหละ แทงไปตามลายนะ ลายถักเนี่ยค่ะ นิดเดียวพอ ตัดเลยค่ะ เราก็จะได้ พวงกุญแจมาอีกหนึ่งพวง เพื่อนๆก็เอาพวงกุญแจมาใส่ มาคล้องได้เลย นี่ค่ะ ถักง่ายมากเลยค่ะ พวงกุญแจนี้นะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะด้วย เนี่ยค่ะ เราก็จะได้พวงกุญแจสองพวง นี่ค่ะเพื่อนๆ สีสันสวยงามด้วยค่ะ ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ลองถักกันดูค่ะนะคะ เดี๋ยวมินพลิกให้ดูเห็นไหม ตาเขาก็ไม่เหมือนกัน เนี่ยเล่นสีเล่นสันอะไรได้ ได้แบบสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ ลองถักกันดูนะคะ ถักง่ายๆค่ะ แพทเทิร์นนี้นะคะ แล้วก็ยังไงแอดมินรบกวนนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แอดมินนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุข สนุกกับงานถักค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ